2025 Toyota Crown กลับมาพร้อมความหรูหราและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำยิ่งกว่าเดิม โดยมุ่งเน้นการผสมผสานระหว่างความสง่างามและสมรรถนะที่ทรงพลัง รถรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคม สปอร์ตและยังคงเอกลักษณ์ของซีดานพรีเมียมที่โดดเด่น การปรับโฉมภายนอกมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ ไฟหน้าแบบเลดที่ทันสมัยและดีไซน์กันชนที่ดุดันขึ้นเพิ่มความหรูหราทันสมัยให้กับตัวรถ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และเส้นโค้งบนตัวถังเพิ่มความมีสไตล์และการควบคุมอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้น ทำให้คราวรุ่นใหม่นี้ดูโดดเด่นบนท้องถนน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Crown 2025 ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสะดวกสบายเป็นพิเศษ วัสดุที่ใช้ภายในเป็นเกรดสูงเช่นหนังแท้และการตกแต่งด้วยโครเมียมแบบซาติน ระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแบบโซนคู่ เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน ทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องสบาย ระบบแผงหน้าปัดดิจิทัลขนาดใหญ่พร้อมหน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงพรีเมียมจาก JBL ให้ประสบการณ์ความบันเทิงที่ยอดเยี่ยม การออกแบบภายในเน้นความกว้างขวางและพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการรถสำหรับการใช้งานหลายรูปแบบ ในด้านสมรรถนะ Toyota Crown 2025 มีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม รวมถึงรุ่นเบนซินเทอร์โบที่ให้กำลังสูง การขับขี่ราบรื่นและเงียบด้วยระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่ ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีการควบคุมพวงมาลัยตอบสนองรวดเร็วและแม่นยำ ทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic Torque Control AWD ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ การปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ เช่น Eco Normal และ Sport ช่วยให้ผู้ขับเลือกสไตล์การขับขี่ตามความต้องการ ด้านความปลอดภัย Toyota Crown รุ่นใหม่นี้มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ซึ่งรวมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรและเตือนเมื่อออกนอกเลน รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการจอดรถและการขับในพื้นที่แคบ ไฟหน้าแบบอัจฉริยะปรับลำแสงอัตโนมัติเพื่อไม่รบกวนผู้ขับขี่คนอื่น เพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน Toyota Crown 2025 ยังมาพร้อมนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล เช่นการเชื่อมต่อไร้สายการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ และการสั่งงานด้วยเสียงทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน นอกจากนี้ยังมีระบบนำทางอัจฉริยะและฟีเจอร์ช่วยวางแผนเส้นทางเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทาง การออกแบบ Crown รุ่นใหม่ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนและสิ่งแวดล้อม ตัวถังใช้วัสดุน้ำหนักเบาเพื่อลดการใช้พลังงานในการขับขี่ ระบบเบรกที่สามารถเก็บพลังงานกลับมาใช้ใหม่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพเชื้อเพลิงและลดมลภาวะ การพัฒนาเทคโนโลยีไฮบริดของโตโยต้าช่วยลดการปล่อยคาร์บอนในขณะที่ยังคงสมรรถนะที่ทรงพลัง Crown 2025 จึงเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแต่ยังต้องการประสิทธิภาพและความหรูหรา ในแง่ของราคาและความคุ้มค่า Toyota Crown 2025 ถูกวางตำแหน่งให้เหมาะกับตลาดซีดานหรูระดับกลางถึงสูง ซึ่งมอบทั้งคุณภาพความน่าเชื่อถือและการบริการหลังการขายที่โตโยต้ามีชื่อเสียงการออกแบบใหม่และเทคโนโลยีที่ครบครันทำให้ Crown มีความโดดเด่นเหนือคู่แข่งในระดับเดียวกัน ผู้ที่มองหารถซีดานพรีเมียมที่มอบทั้งสไตล์ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล่าสุดควรพิจารณารุ่นนี้อย่างจริงจัง Toyota Crown 2025 ไม่ได้เป็นเพียงรถที่หรูหราแต่ยังสะท้อนภาพลักษณ์ของความก้าวหน้าและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความสมดุลระหว่างความหรูหราและความทันสมัยในทุกมิติ หากคุณกำลังมองหารถที่ตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีความปลอดภัยและดีไซน์ Crown 2025 เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับใครที่ชอบการรีวิวรถใหม่ๆ และต้องการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Ahsan's Garage Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลและบทวิจารณ์ที่น่าสนใจในอนาคต